ครับก็สวัสดีครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาลุยกับตลาด OTC วันนี้สักหน่อยนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอขอตังค์กินขนมนะสักสามร้อยเหรียญแล้วกันนะครับสามสี่ร้อยก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เพิ่งตื่นเลยนะครับนะล้างหน้าแปรงฟันมาก็อัดคลิปเลยนะครับนะ หาตังค์กินกาแฟก่อน <laughs> นะเอามาดูตลาดวันนี้นะครับตลาดวันนี้ก็มีแนวโน้มล่าค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับแล้วก็อันตรายด้วยนะครับก็ระมัดระวังกันนิดนึงรหัสที่ใช้นะครับจากการเทสก่อนเทรดเมื่อกี้ก็จะเป็นศูนย์สาม โดยส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นศูนย์สองก็อาจจะมีโอกาสลากนิดนึงนะครับนะแต่ถือว่าเทรดได้ครับตลาดวันนี้นะครับเทรดได้ เนี่ยอันเนี้ยขึ้นมาอีกปะขึ้นมาไหม ขึ้นมาอีกไหมขึ้นมาอีกไหมอีกนิดนึงไหม อีกนิดนึงไหม โอเค อ้าว <laughs> กดช้าไปนิดนึงนะครับอยากได้ตรงนี้นะฮะนะไม่เป็นไรนะครับอันนี้รหัสศูนย์สองนะครับเห็นว่าจุดจบที่คาดการณ์มันไกลดีนะก็เลยกดนะไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้อาจจะเป็น วาย ต่อเนื่องด้วยนะครับนะ ไม่ต้องตกใจนะครับเราบอกแล้วว่าการสร้าง วาย เขาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับนะ ประมาณเท่าไหร่ อันนี้ก็ไปคำนวณดูนะครับ อันนี้ผมเซลล์นะครับนะราคาการการขึ้นก็ยังมีความแข็งตัวอยู่พอสมควรนะครับนะแต่ว่าควรจะลงมาตรงนี้ก่อนนะทำไมขึ้นไปอย่างนั้นนะครับเพราะว่าแรงซื้อยังยังคงมีอยู่นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติ ถ้าผมกดตรงนี้ก็อาจจะเฉียดตายไปนิดนึงนะ <laughs> ได้ราคาดีไปหน่อยนะครับเนี่ยเพิ่งลงมาเห็นไหมฮะมันลงมาหาราคาที่เราคาดการณ์จริงนะครับแต่ว่าราคามันลงมาช้าหน่อยไหนเนี่ยเนี่ยลงมาแล้วปั๊บเรียบร้อยเห็นไหม เนี่ยเมื่อกี้กดปุ๊บมันควรจะไหลลงมาอย่างนี้ครับแต่ด้วยแรงซื้อยังมีคงค้างอยู่ยังมีแรงซื้อค้างๆอยู่มันก็เลยทำให้กราฟขึ้นไปได้อีกรอบนึงนะแต่ก็ไม่เหนือจุดที่กดนะครับก็ลงมาอยู่ดีนะครับอันนี้คือรหัสศูนย์สองเก้าห้าแล้วกันนะครับจริงๆเอาตรงนี้นะตรงนี้ก็ชนะเฉียดๆแล้วกันเก้าห้าเนี่ย นะครับ อ่ะเห็นหนึ่งออเดอร์อย่างรวดเร็วนะครับ นะองศาอะไรพวกนี้มันโอเคนะครับทั้งการมองลงมองขึ้นนะครับการแนวนอนนะครับทุกอย่างนะ ให้สมบูรณ์แบบนะครับให้สมบูรณ์แบบ ซึบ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  ไหนดูซิ หนึ่งแปดเก้าไปเลยนี่ ชนะก็จบนะครับ ได้เท่าไหร่เนี่ย เออสองร้อยสามร้อยกว่าอยู่นี่ ต้องออกอีกหนึ่งออเดอร์อยู่ดี มีไหม มีแบบเท่ๆกว่านี้ไหม เนี่ยอยากกด กราฟแบบนี้มากเลยเนี่ยชอบจริงๆเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันกรอกเงินไม่ทันนะเอาร้อยเดียวก็ได้อะ มันก็มันกรอกออเดอร์ไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไรเราออกไปร้อยหนึ่งเดี๋ยวเราก็อันนี้อยู่ดีนะครับ อันนี้อยู่ดีแล้วก็ใช้ ลักษณะของราคาใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ออกออเดอร์ใหม่อีกรอบหนึ่งอยู่ดีนะครับ รหัสนี้ก็ตีไปศูนย์สามเก้าห้าแล้วกันนะครับ จะขึ้นไปไหนล่ะ เออ ขึ้นลำบากอาจจะขึ้นทำไมขึ้นไม่ได้นะครับ อัปเกรดเรียเขาสั่งให้ลงก็ต้องลงนะ คุณจะมาขึ้นได้ไง <laughs> นะครับนะศูนย์สามนะครับ เนี่ยศูนย์สามเป็นผลสุดนะครับ แล้วก็ ตำแหน่งที่คาดการณ์ก็ประมาณนี้ แล้วเขาลงมาแตะจุดจบที่คาดการณ์ก่อนทำให้กราฟสวิงขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนะแต่ถ้ามันลงช้าเอ้ยลงเร็วกว่านี้ ไม่ใช่ลงลงช้ากว่านี้อ่าสักหน่อยนึงก็จะจบเป๊ะนะครับ การชี้เป้าเราก็จะเป๊ะพอดีนะครับนะอันนี้ก็ ศูนย์สามเก้าห้านะครับ จริงๆกดตรงนี้แหละนั่นก็จะประมาณเก้าสิบแสดงว่าโอกาสชนะเรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับ อ่ะเราต้องออกยังไงต่อหนึ่งเจ็ดแปดเหรออ่ะ ออเดอร์สุดท้ายนะครับ ออกที่หนึ่งเจ็ดแปด ได้เท่าไหร่อ่ะหนึ่งเจ็ดแปด ได้มาร้อยห้าแปดบวกบวกเลขแป๊บนึงนะ <laughs> คลิปนี้มาเร็วเค็มเร็วเหลือเกิน หนึ่งเจ็ดแปด ไม่ใช่สิสองมันต้องสองเจ็ดแปด บวกกับยอดที่จะได้ต่อมาคือหนึ่งห้าแปดเท่ากับสี่ร้อยสามสิบหกโอเค นะครับถือว่าปิดได้นะครับจับได้ วันนี้นะครับก็ เทรดไวพอสมควรนะครับออเดอร์มาละนะครับเมื่อคืนนะครับผมได้ไลฟ์ในเรื่องของตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับนะใครที่ สนใจนะครับจริงๆผมไม่อยากให้สนใจอยากให้เปลี่ยนไปทำเลยครับนะเพราะว่าในตลาดออปชันเนี่ยนะครับความเสี่ยงมันสูงเหมือนกันนะครับถ้าเราไม่มีการบริหารความเสี่ยงซึ่งแผนลดความเสี่ยงผมก็อธิบายดูแล้วว่าอัตราความเสี่ยงเราควรทำยังไงนะครับแต่ส่วนใหญ่ทำตามน้อยมากนะครับก็ยังไปกด rate อัตราความเสี่ยงที่สูงอยู่นะครับก็ก็คุณเห็นทำเลยคนเดียวคุณก็ยังกดเนี่ยร้อยเหรียญผมทำมาแล้วครับผมทำมาเป็นสิบสิบรอบแล้วครับ <laughs> นะแล้วผมก็อัปเกรดมาเป็นแบบ ประสบการณ์การเทรดส่วนใหญ่ในการลดความเสี่ยงแทนแล้วนะครับแต่ถ้าเราประสบการณ์ไม่สูงเราควรใช้อัตราความเสี่ยงที่ต่ำลงนะครับ นะอันนั้นผมแนะนำไปแล้วถ้าใครไม่ได้ดูคลิปเมื่อคืนก็กลับไปดูนะครับแนะนำแนะนำ นะครับยังไงเราก็จะได้เห็นความแตกต่างว่าความเสี่ยงลดลงยังไงสมมติเราจะลงทุนกับคิวสักแสนหนึ่งเนี่ย เชื่อผมเถอะไปเปลี่ยนไปทำคริปโตใหม่คริปโตนี่ดีกว่าคริปโตเคอเรนซีดีกว่านะครับยังไงก็ มีโอกาสชนะมากกว่าลักษณะคือเป็นการ rebalance พอร์ตเช่นผมเติมพอร์ตไปสักพันเหรียญเนี่ยจาก หนึ่งพัน ลงไปเหลือสักห้าร้อยถ้าเป็น ไอ คิว Option เราก็คงจะเครียดน่าดูจริงไหม นะครับแต่ถ้ามันกลับไป หนึ่งพัน เราก็เท่าทุนแต่ถ้าเป็น rebalance อ่ะมันกลับไป หนึ่งพัน เนี่ยเราได้กำไรนะครับ นะนี่คือความแตกต่างของเขา นะอยากจะเล่าให้ฟังนะจะได้เห็นภาพ อืมระหว่างรอเดอร์เล่าให้ฟังไปไปก่อนเนาะไม่เบื่อเนาะนะครับ ว่าการลดความเสี่ยงเป็นยังไง ผมทำให้ดูแล้วนะครับ ทั้งอ่าการ rebalance แบบ rebalance เนี่ย rebalance มือกับ rebalance bot นะครับ ก็เลือกเอานะครับได้สองอย่างนะครับ ถ้าบอทก็อาจจะต้องเสียค่าบอทเขาหน่อยแต่ถ้าทำมือก็อาจจะเสียเสียเวลาหน่อยก็ดีเสียแตกต่างกันไปนะครับ ข้อดีของการทำมือก็ประหยัดทุนนะข้อเสียก็อาจจะต้องนั่งดูกราฟยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ <coughs> มา ขออีกสักหนึ่งออเดอร์จะไปนอนต่อละนะกินกาแฟแล้วก็นอนต่อ <laughs> หนึ่งเจ็ดแปดมาขอสวยๆนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขึ้นไปอีกได้ไหมขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกนิดนึงนิดนึงขอหน่อยนะเออขึ้นไปอีกอีกนิดนึงโอ้โหงี้ใครไปกล้ากดอ่ะ <laughs> ไม่กล้ากดหรอกใช่ไหมมันแบบราคามันอันตรายครับนะโอกาสลงมันก็มีแต่ว่าโอกาสขึ้นมันก็มีเหมือนกันนะมันทำให้เราอันตรายนะครับตำแหน่งมันไม่สวยนะครับไม่กดเนี่ยดีนะไม่กดเห็นไหมใครไปกดนี่หน้าชาเลยนะลากเพลินเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะมันใกล้กับอะไรครับจุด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 คนที่เรียนแล้วตอบในใจได้นะครับมันใกล้กับอะไรแล้วมันทำให้ราคาไหลต่อเนี่ยมันใกล้กับอะไรนะครับนะไหนดูซิ เอ ซี มานี่เอ่อจัดอันดับกราฟใหม่ก่อนนะครับอืมเอ้ยมานี่มานี่ลงมาย่อๆสักหน่อยแล้วขึ้นไปใหม่ได้ไหมอ้าวไม่ไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับอืมนี่มันนี่เอาเป็นสักหนึ่งเจ็ดแปดพอนะครับอืมไหนล่ะดูตลาดสิเมื่อกี้นั่งคำนวณนะครับนั่งคำนวณกราฟก่อนเทรดเนี่ยเห็นกราฟแล้วปวดหัวเหมือนกันนะครับเอาออเดอร์ไปเนี่ยน่าจะปวดหัวพอสมควรลากเพลินเลยนะเออมาดูซิอันนี้มันเป็นยังไงอืมขอต่ำๆได้ไหมต่ำๆกว่านี้เดี๋ยวบายแล้วมีไหมเจ็ดแปดปั๊บ ตามอีก ตามอีกอ้าวตามอีก ตามอีก อีกนิดนึง โอ้ มัน มันต้องต่ำกว่านี้เยอะเลยฮะ ต้องต่ำกว่าเยอะเลย มันไม่มาไม่กดแล้วนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนคู่เงินก่อน ตอนนี้หน้าก็ตึงๆหน่อยฮะ ง่วงนอน คืนไลฟ์ไลฟ์ไม่ดึกครับ แต่ว่าตอบแชทดึกนะครับ คนเขายังงงๆอยู่ต้องอธิบายให้ฟังครับ มีเปล่า นั่ง test กราฟมาเมื่อกี้ก่อนจะเทรดเนี่ยประมาณสักยี่สิบนาทีได้มั้งครับนะ นั่ง test แล้ว standby order ไปตั้งหลายรอบนะครับเอาไม่กดไม่ได้นะครับ นะเริ่มเติมเงินจริงเลยอัดเลยดีกว่างั้น มันมีบางคู่ที่ที่มันได้นะครับแล้วก็บางคู่ที่มันลากอยู่นะครับที่ผมเห็นลากก็จะเป็น อี ยู อะลากบ่อย อุ้ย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 เอ้า สวยแล้ว สวยแล้ว กดตรงนู้นทำไมเขาให้ผมตรงนี้ทำไมใจร้ายจังเลยอ่ะ โดนลากแน่ๆเลยเรื่องนี้ เอ เดี๋ยวคำนวณก่อนนะจุดจบที่คาดการณ์อยู่ไหน อยู่นี่ เออมันน่าจะลงได้มั้ง เออมันไกลอยู่นะทำไมมัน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 ขึ้นต่อเออทำไมมันขึ้นต่อเออมันขึ้นต่อได้ไงอ่ะอืมน้องๆ เออมันขึ้นต่อได้ไงผมงงนะไม่งงไม่ต้องงงครับ <laughs> ราคาโซนเนี่ยมันยังวิ่งได้อยู่นะครับแต่ตำแหน่งที่กดเนี่ยมันต้องตรงนี้นะครับตรงนี้จะรหัสจะเป็นแบบติดอ่างเห็นไหม รหัสจะเป็นศูนย์สอง เก้าห้าเออพอกดได้ได้ประมาณแปดศูนย์นะครับผมก็เลยแบบเอ๊ะทำไมมันไปต่อพอคำนวณจุดจบที่คาดการณ์ก็ไม่รู้คำนวณถูกไหมหรือว่าตรงนี้นะ อันนี้ไม่แน่ใจนะรบกวนผู้เรียนหน่อยครับนะบอกผมหน่อยว่าอันนี้ใช่จุดจบที่คาดการณ์เป๊ะๆของเราหรือเปล่า หรือว่าตรงไหนหรือตรงนี้หรือตรงนี้หรือตรงไหน <laughs> นะครับช่วยบอกหน่อยนะครับนะอันนี้ก็ จริงๆเราควรจะกดตรงนี้นะครับกดนี้ปุ๊บราคาจะวิ่งโซนนี้สักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะลงแรงแบบนี้อยู่แล้วนะครับนะก็จะเป็นรหัสศูนย์สองนะครับนะอันนี้ก็ใช้ศูนย์สองนะอยู่ประมาณเก้าศูนย์เอ้ยเก้าห้าสิแต่เราได้แค่แปดสิบโอกาสชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้ผมแบบมีความเสี่ยงเยอะเยอะหน่อย หน้าหน้าชาเลยเมื่อกี้หน้าชาเลยนะ อ่ะโอเคปิดจ็อบแล้ว กลับไปกินกาแฟนอนแล้วนะครับนะ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับตลาดคริปโตนะครับนะถ้าสนใจสอบถามผมเนี่ยผมแนะนำให้ฟรีอันนี้ ไม่ไม่ไม่คิดค่าบริการอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่แนวคิดของผมผมไม่ได้เหนื่อยการคิดเรื่องของการ rebalance เกิดมาเนี่ยผมแนะนำแชร์ต่อได้แต่ถ้าอะไรที่ผมอย่างเช่นอัปเกรดอะไรเนี่ยผมคิดเองทำเองทดสอบเองมันเหนื่อยครับมันเหนื่อยมันเลยมีมูลค่านิดนึงนะครับแต่ถ้าเรื่องเรื่องไหนที่ผมรับมาแล้วแชร์ต่อได้ฟรีๆผมก็แชร์ให้ได้นะครับไม่ห่วงกันนะครับเรื่องของความรู้นะครับ นะแล้วก็การเทรดในตลาดเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเรามีทุนสักหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับเราปั้นไปสัก อ่า ร้อยสิบแล้วกลับลงมาเหลือประมาณแปดสิบเนี่ยแสดงว่าเราขาดทุนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็น rebalance เนี่ยขึ้นไปร้อยสิบแล้วลงมาสักแปดสิบแล้วจากแปดสิบกลับมาร้อยหนึ่งเหมือนเดิมเนี่ยเราไม่เท่าทุนนะครับเราได้กำไรนะครับแต่ถ้าอยากรู้ว่าได้กำไรยังไงเนี่ยก็กลับไปดูนะครับกลับไปดูนะว่า ลักษณะของการทำกำไรจากการที่ขาดทุนแล้วกลับมาเท่าทุนเหมือนเดิมมันได้กำไรยังไงนะครับแล้วจะอ๋อเองนะครับจะได้ทราบว่าการลดความเสี่ยงในการลงทุนมันมีหลายแบบแต่แบบนี้ผมแนะนำสุดแล้วก็จะได้ผลสุดเพราะว่าระบบนี้เหมือนกับว่าเขาทดลองมาเป็นปีแล้วผมก็รู้จักตั้งแต่เขาเริ่มคิดแล้วแหละเขาก็ชวนผมตั้งแต่เริ่มต้นว่าเนี่ยเอยลองทำกับพี่ดูไหมอะไรเงี้ยผมก็อาจจะยังยังดูดูก่อนนะครับแต่ก็แอบทำมืออยู่นะครับนะจนวันนึงเนี่ยเขารันมาเป็นหนึ่งปีครบหนึ่งปีแล้วตั้งแต่ช่วงเมษาปีที่แล้วจนถึงเมษาปีนี้ก็หนึ่งปีแล้วแหละนะครับก็ ถือว่ากำไรเขามันเป็นพันเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแต่ผมยังไม่ถึงพันเลย <laughs> เนี่ย มันก็ถือว่าเป็นการลดความเสี่ยงลงก็ยังถือว่าอุ่นใจได้ถ้ามันกลับขึ้นมาก็คือกำไรขึ้นก็ขอให้มันลงพอลงมาปุ๊บก็ได้กำไรอีกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ คือการ rebalance นะครับแนะนำแนะนำก็อาจจะเป็นอนาคตที่ผมจะต้องย้ายตัวเองไปทำอันนั้นแบบเต็มที่แล้วนะครับจริงๆแอบทำมานะครับก็แอบทำคริปโตห้าสิบทำ ไอ คิว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตอนนี้เห็นแนวทางก็น่าจะไปคริปโตประมาณสักเก้าสิบ ไอ คิว สัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในอนาคต นะเพราะว่าความเสี่ยงผมก็เทรดมีวันล้างพอร์ตเหมือนกันนะครับไม่ใช่เทรดกำไรตลอดนะครับนะมันอันตรายอยู่เหมือนกันฉะนั้นตลาดนี้ประสบการณ์ต้องสูงหน่อยนะครับต้องต้องแน่วแน่ในจิตใจตัวเองว่าเราจะไม่หัวร้อนนะครับถ้าทำได้ก็อยู่กับตลาดนี้ต่อไปได้แต่ถ้าทำไม่ได้นะครับก็แนะนำนะครับลองเปลี่ยนหนทางดูนะครับทุนเราจะได้ไม่สูญเปล่านะอันนี้ข้อแนะนำนะครับเป็นห่วงนะครับ ไอ้ขายของอ่ะมันก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเป็นห่วงเนี่ยผมว่าผมเป็นห่วงมากกว่านะครับ นะก็แนะนำเอาไว้นะครับไม่เชื่อก็ลองศึกษาดูถ้าจะขอไฟล์ Excel ผมก็ทักแชทมาได้นะครับไปดูคลิปที่ผ่านมาแล้วอยากได้ไฟล์ Excel เดี๋ยวผมส่งให้นะครับก็ลองคำนวณราคาดูเนาะ นะครับอ่ะคลิปนี้พูดนานละเบื่อตัวเองละปิดคลิปแล้วนะครับสวัสดีครับ